ดูนี่ก่อน
นี่นะครับทุกคนลุงสามดูดวงชะตาแล้วนะครับ
หัวมันแห้งไวกว่าที่ข้าคิด
หัวแห้งไวมากทุกคนดูดิ กะโหลก กลัวอ้าปากน่ากลัวมากทุกคนดูดิ สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะทุกคนนะ วันนี้ผมมา บ้านลุงกะเหลี่ยงนะครับนะหรือว่าสถานที่ที่เรานะครับได้ฝังกะโหลกของเสือไฟไว้นะครับ ลุงสามวันนี้เราจะเอากะโหลกไปทำอะไร
ข้าจะขุดขึ้นมาทำพิธี
ทำยังไงลุง
ไปต่อกับตัวมันฟื้นคืนชีพ
ได้เหรอลุง
ได้
จริงนะ
ข้าจะปล่อยให้น้องมันไปจัดการพี่มันเอง
นอกเหนือจากนี้เราสามารถเอามาเป็นทาสได้ใช่ไหมลุง
ได้
ทาสของลุงสามอะนะ
ใช่
ทุกคนเดี๋ยวเรามารอดูแล้วก็รอติดตามกันนะครับเพราะว่าวันนี้ลุงสามแกบอกว่า แกจะขุดกะโหลกขึ้นมานะครับแล้วก็ ทำพิธีนะครับชุบชีวิต
ให้ไปฆ่าพี่มัน
ไอเสือไฟนะครับ ให้ไปสู้กับพี่มัน นะ
ข้าไม่ต้องถึงมือข้าหรอก
จริงฮะทุกคนนะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับเราสามารถเอามันไปเป็นท่าเราได้นะครับ คือดีมากนะครับ ผมคิดว่าน่าจะป้องกันเราได้ดีเลยแหละ
มันทำชั่วเยอะข้าเลยต้องสั่งสอนมัน
โอเค มันทำช่วยเยอะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผม อากาศร้อนมากครับทุกคนนะ กะโหลกเนี่ยลุงสามเนี่ยตอนที่เราอัพคลิปนะครับเราไม่ได้ฝังไว้ตรงนั้นนะทุกคน ลุงสามแกคิดแล้วนะครับว่า ต้องมีคนมาเจอ ถึงว่านะวันนั้นเห็นไอ้หมอผีคนหนึ่งนะครับมันมาขุดกะโหลกนะครับสรุปแล้วมันโดนลุงสามหลอกนะครับ ลุงสามแกเก็บเอาไว้ตรงบนหิ้งพระนะครับ วันนี้เราจะไปเอากะโหลกมาแล้วนะครับ ผมเองก็ยังลืมเลยนะครับลุงสามแกเก็บไว้นะครับสรุปแล้วแกไม่ได้ฝังเอาไว้ใช่ไหมลุง
ใช่
สรุปเก็บไว้บนหิ้งพระไอ้ฝั่งนั้น
ใช่แล้ว
แล้วทำไมเขาไม่เห็นกันนะลุง
ข้าใช้วิชาบังเอาไว้
วิชาบังเอาไว้
ใช่ไม่ให้คนอื่นเห็น
ผมก็ว่าแล้วทุกคนทำไมถึง แม้กระทั่งตัวผมเองลุงสามยังไม่บอกเลยนะทุกคนนะ ผมก็เพิ่งมารู้วันนี้นะครับ ผมยังคิดว่าลุงสามเองเนี่ยฝังอยู่เลยนะครับ ลุงสามทำไม แต่ว่าลุงสามแกสุดยอดมากนะทุกคนนะ แกก็ดักทางเอาไว้หมดเลยนะครับเผื่อว่าใครจะมาเห็นใครจะมารู้นะครับ แกก็ คิดไว้หมดแล้วนะครับ ลุงจันนี่ผมไม่ค่อยเห็นเลยนะลุงช่วงเช้า
มันไปยิงสัตว์
ไปยิงสัตว์
อ่า
ขึ้นห้างเหรอ
ใช่
โอ้
ข้าแอบมาหามันหลายรอบแล้ว
อ๋อ ลุงสามไม่ชวนผมมาด้วย
ไม่อยากรบกวนเองบ่อยๆ
นี่ฮะทุกคนผม หารองเท้าใหม่ให้ลุงสามนะครับเฟี้ยวไหมครับทุกคน ลุงสามชอบไหม
ไงข้าชอบมากเลย มันถนัดขาข้าดี เหมือนจะมีคนมาแคมป์ด้วยนะ
สรุปอยู่ไม่ได้อยู่ฝั่งนู้นนะลุงสาม
ใช่
โอเคทุกคน ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปบนบ้านกัน เพื่อไปเอากระโหลกนะครับ ต้องทำพิธีอะไรไหมลุง
ข้าต้องทำ ตากล้วย
กล้วยจะสุกแล้ว
เอ็งเจอยัง
ไม่เจอเลยครับลุง
เดี๋ยวข้าจะเปิดให้เอ็งเห็น
ไหนอะลุง
นั่นไง
ไม่เห็นเจอเลย
อยู่บนหิ้งพระ
คือตอนนี้ลุงสามแกเจอแต่ผมไม่เจอนะครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ
เดี๋ยวข้าเอามาให้ดู
เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูนะครับ นี่ทุกคน เจอไหมลุง เฮ้ยทุกคน
หัวมันแห้งไวกว่าที่ข้าคิด
หัวแห้งไวมากทุกคนดูดิ กะโหลก กลัวอ้าปากน่ากลัวมากทุกคนดูดิ โอ้ทุกคน กะโหลกมันอ้าปากน่ากลัวมาก
เดี๋ยวข้าจะทำพิธี
โอ้ กะโหลกอ้าปากน่ากลัวมากเลยนะลุง
ใช่
ตอนตายนี่ผมว่านะมันทรมานทุกคน ไม่แปลกที่ว่ามันจะอ้าปากน่ากลัวอย่างนั้นนะครับ ลุงครับเหมือนมีคนมานะ เอ้า
มองโจ
ลุงโจ รู้จักเฉยเลย
เออมองโจ
เอ้า
ไอ้มา
เนี่ยใครเนี่ยลุงรู้จักไหม
ว้าเด็
หญิงบ้านป่าเนี่ยลุง
กหมู่บ้านข้าเอง
รู้จักไหม ฮะลุงสามรู้จักด้วย
ข้ารู้จัก
เอ้ามึงน้องมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยยืดเฉยเคอร์เลย
เยอะเยอะกี่ มาครัว
อ๋อเพิ่งมาเมื่อกี้
เป็นลูกหลานข้าเอง
จริงเหรอลุงรู้จักเหรอ
ข้ารู้จัก
เนี่ยผมไปเจอมาน้องหลงป่ามาหลายวันแล้วไม่รู้ว่าน้องแอบตามผมมาเมื่อไหร่นะครับทุกคนผมให้อยู่บ้านนะ
ข้าก็ไม่เจอมาตั้งนาน
เนี่ยน้องหลงป่ากับพ่อแม่น้องบอกผมอย่างเงี้ยลุง
ทำไมพ่อแม่มันไม่มาบอกข้า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะลุง เหมือนพ่อแม่ทิ้งน้องอ่ะลุง
ใช่หรือเจ้าหนู
没有。
พ่อแม่มันทิ้ง
เขาเป็นคนกะเหรี่ยงใช่ไหมลุงพูดไทยไม่เห็นได้เลย
ใช่ ข้าสงสาร
แล้วนี่ถ้าเราพาน้องไปเจอพ่อแม่เนี่ยจะได้ไหมครับลุง
ข้าพาไปได้ เขาบอกว่าโดนพ่อแม่ทิ้ง
ต้องไปคุยกับพ่อแม่เขาสักหน่อยแล้วมั่งลุง
เดี๋ยวข้าจะไปคุยเอง ถ้ามันไม่เอาลูกมันจริงๆ
เนี่ย
ข้าจะเอาไปเลี้ยงดูเอง น่าสงสาร
ลุงสาม เลี้ยงดูได้ใช่ไหมครับ
ได้
เนี่ยน้องอ่ะหลงป่าเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเนี่ยผมหาเท่าไหร่พ่อแม่เขาหาเท่าไหร่ก็ไม่พบอ่ะลุง
สงสัยพ่อแม่มันจะโกหก เอาลูกไปทิ้ง
อ๋อ แล้วมึงนั่งเนี่ยกี่ลงโจโจใช่ค่แหละ
คือบ่ครัว
เนี่ยน้องแอบตามมาลุง
เจ้าหนูเอ็งหิวข้าวไหม
สาวไว้
เดี๋ยวข้าจะต้องพามันกลับไปกิน เดี๋ยวข้าขอทำพิธีก่อน เอ็งไปนั่งบนบ้านก่อน
คือน้องก็พอฟังไทยได้ทุกคนแต่ว่าพูดไม่ได้นะครับผมก็งง น่ะมึงน้องชื่อน้องลูกเกวยเหรอครับนั่งเล่นก่อน เดี๋ยวลุงเขาจะทำพิธี เอาแล้วทุกคน ตกใจเลยทุกคนน้องแอบตามมาตอนไหนยังไม่รู้เลยนะครับ นี่ลุงจันเหมือนแกมาปลูกกระท้อนด้วยนะครับเห็นไหม ใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็มาถากหญ้าเลี่ยมเลยนะครับตรงนี้ โอ้ลุงจันแกดูแลไร่ดีมากๆนะทุกคนลองสังเกต สถานที่นะครับโล่งโจ้งไปหมดแล้วนะครับ ลุงสามให้ผมถือกะโหลกให้ไหมครับ
เอ็งมาถือให้ข้าหน่อย
ได้ครับลุง
ที่ข้าเอาผ้าเหลืองมา หัวเอ็งจะจับหัวมันไม่ได้
แรงใช่ไหมลุง
ใช่
เนี่ยทุกคนหัวยังอยู่ที่ผมนะครับ เห็นไหม ต้องปิดเอาไว้นะครับลุงบอกว่ากลัวผมจะจับไม่ได้นะครับ
เอ็งนั่งลงก่อนเจ้าหนู
มันจบว่าใครว่าเพลเดอเดินแล้วก็เดินหน้าซี่มา
ทางโน้นเปิดแล้วค่อยชัว
เออ นี่
บักอีอูได้เยอะ
อ้ว
นพูนเพื่อนมือแล้ว
มาเลย
ซื้อกล้วยอยู่ไปยาว
ใครดูดูมามึงน้องมองโจอันก็อันเนออันเนอ ดูก็
นกอีอูได้เยอะ
อ้ว อยู่บนอูดิเนอร์
ลุงสามถามว่าจะมาอยู่กับลุงไหมน้องบอกว่า อยู่ หนูจะมาอยู่กับลุง
เด็กคนนี้มันน่าสงสาร ถ้าข้าไม่เอาไปเลี้ยงดู ข้าว่ากลัวมันจะอดตาย พ่อแม่มันก็ไม่เอาแล้ว
สรุปว่าที่น้องหายไปนี่คือพ่อแม่น้องทิ้งใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่น้องหลงป่าใช่ไหม
พ่อแม่แบบนี้อย่ามีบนโลกเลย ถ้าไม่พร้อมเลี้ยงดู มันจะทำให้เกิดมาทำไม เดี๋ยวข้าจะดูดวงชะตาให้เจ้าหนูนี่ก่อน
นี่นะครับทุกคนลุงสามดูดวงชะตาแล้วนะครับ สรุปแล้วลุงสามแกดูแวบเดียวรู้เลยพ่อแม่ทิ้ง แล้วประเด็นน้องเป็นคนหมู่บ้านเดียวกับลุงแกนะครับ เหลือจะเชื่อนะครับตอนนี้ ผมว่าแล้วน้องเนี่ยไม่ใช่เด็กทั่วไปแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าหลงป่าเนี่ยเด็กผู้หญิงทั่วไปผมคิดว่าน่าจะเดินป่าลึกเข้าไปจนหลง มากกว่านี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน้องหลงแล้วน้องอยู่กับที่นะครับน้องไม่ไปไหน ทุกคนจำวันแรกที่เจอได้ไหม น้องอยู่กับที่นะครับไม่ไปไหนนะครับจนมาเจอพวกผมเนี่ยแหละนะครับ
เด็กคนนี้มันน่าสงสารยิ่งนัก อยู่กับพ่อแม่ ทำทุกอย่าง แต่ได้กินข้าววันละมื้อ น่าสงสารยิ่งนัก
แล้วอย่างนี้แล้วเราส่งกลับไปให้พ่อแม่นี่จะดีเหรอลุง
ข้าไม่ส่งกลับไปแล้ว เดี๋ยวข้าจะไปสั่งสอนพ่อแม่มันเอง
ถ้าลุงไปชวนผมด้วยนะ
ได้
ลุงรู้นะพ่อแม่เป็นใครใช่ไหม
ข้ารู้หมด
อ๋อลุงสามจะไปสั่งสอนพ่อแม่เลยเหรอ
ใช่ เด็กคนนี้วาสนาดี เป็นคนขยัน บ้าพ่อแม่มันทิ้งได้ยังไง เดี๋ยวข้าจะเอาไปเลี้ยงดูเอง ให้ไปอยู่กับเจ้าสิน
แล้วตอนนี้สินอยู่ไหนครับ
มันอยู่บ้าน
อ๋ออยู่กับทอมใช่ไหมครับ
ใช่
ผมว่าไม่เจอสินหลายวันละ แล้วหัวกะโหลกนี่เราจะไปทำพิธีต่อกันเลยไหมครับลุง
เดี๋ยวเราต้องไปเลย
เออมึงน้อง
นั่นแหละ
เนื้อไทยเนื้อไทยของเขาเนื้อมูเนื้อเพอได้
เมื่อแล้วเมื่อแล้ว
อ๋อน้องบอกว่าไม่เอาแล้วไม่อยากได้แล้ว คือน้องเพิ่งมาบอกความจริงนะครับในวันนี้เพราะว่าลุงสามแกดูออก ขนาดน้องยังไม่อยากกลับไปเลยลุง
อืม
ผมว่าตอนที่ผมพาน้องหาพ่อแม่น้องไม่มีกระจิตกระใจแบบอยากจะตามหาเลย
ให้เจ้าหนูนี่ตามข้ามาก็ได้ จะได้ไม่เป็นอันตราย ข้าจะต้องไปทำพิธีต่อ
แล้วก็ ให้น้องเขาไปด้วยไหมอ่ะลุง
อืม
แล้วน้องจะไม่อันตรายใช่ไหม
ไม่อันตราย แต่ต้องให้อยู่ห่างหน่อย เพราะเป็นเด็กผู้หญิง
อ๋อ
จะร่วมพิธีไม่ได้
ลิมึงน้องลิแล้วมึงโจนะ ในของไพ่ปะ
อูเอ
ลิแล้วมึงโจนะ ผมก็ถามว่ารองเท้าหนูอยู่ไหนน้องบอกว่า ไม่มีนะครับ ซึ่งผมก็หาให้ใส่แล้วแหละแต่ว่า น้องเหมือนน้องทำหายหรือเปล่า เขาหลังค่ายนะกี้ลงโจโจเบสเลยยะ
เออ
ผมบอกน้องว่าเขาล่าเขาหลังนะห้ามตามพี่มาแบบนี้นะอันตราย
ใช่ ยังมีผีดวงวิญญาณเฝ้าบ้านอยู่
ถ้าลุงสามดูแลไม่ได้ก็ให้อยู่กับผมก่อนก็ได้ครับ
เอ็งจะเอาอย่างนั้นหรือ
ได้ครับลุงให้อยู่กับผมก่อนก็ได้ถ้าลุงสามอยากเจอผมก็จะพามา
ข้าว่าอยู่กับเอ็ง เอ็งน่าจะดูแลดีกว่าข้า
ใช่ครับเพราะว่าผมก็หาให้กินง่ายกว่า ลุงอยู่ป่าด้วยหนูน้องเขาอาจจะกินแบบ
ใช่
ได้ไม่เต็มที่ไง
ถือว่าเป็นบุญของเอ็งเจ้าหนู ขอบคุณพี่เขาซะ
บ้าอ้า
เอ็งไปอยู่กับพี่เขาก็จงทำตัวดีๆ
เหมือนน้องฟังออกอยู่นะทุกคน ลุงสามแกก็ คุยได้ทั้งภาษากะเหรี่ยงภาษาไทยนะครับ คุยได้หมดเลยนะครับ
เอ็งเอาไปดูดีแล้วเจ้าแดง จะได้มีบุญ
ได้
ทำบุญเข้าไว้
ผมดูแลได้เสมอเลยครับลุงไม่มีปัญหาเลยครับ
เองเลย เอ็งเอาไปดูอยู่ เงินทองจะไหลมาเทมา เองคอยดูได้เลย ข้าเอาเด็กคนนี้ไปเลี้ยง
อ๋อตอนอยู่หมู่บ้านนี่ลุงเจอประจำเลยใช่ไหมเด็กคนนี้
ใช่เป็นเด็กพิเศษ
ถึงว่าละ
เห็นไหมมันลงป่า3 วันมันยังไม่เป็นไรเลย
อ๋อเป็นเด็กพิเศษเหรอครับ
ใช่ข้าดูดวงไปแล้ว
อ๋อ
ข้าจึงเอาไปเลี้ยงดู
ที่ลุงสามไม่เห็น
โชคลาภ
ที่ลุงสามไม่เห็นเรื่องใช้ชีวิตของน้องนี่เพราะว่าลุงสามมาที่นี่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ถึงว่าลุงไม่เห็นการใช้ชีวิตของน้องเลย
ข้าก็ไม่ได้เจอนานไม่คิดว่าพ่อแม่มันจะทำแบบนั้น
เมื่อก่อนเขาเลี้ยงดีเหรอหรือว่ายังไงลุง
เลี้ยงดูไม่ดีเลย
อ๋อตอนที่ลุงเห็นก็ดูไม่ดีอยู่แล้ว
ต้องใช้ เป็นทาส
ผมก็ไม่ได้บอกลุงนะเพราะว่าผมกลัวว่า ลุงจะ ไม่รู้จักไงวันนั้นผมก็ไม่ได้บอกลุง โอ้ลุงนี้น่าจะบอกลุงสามตั้งแต่แรกไปลุง
เด็กมันมีบุญ
โอ้ถ้าเกิดว่าไม่มีบุญนี่หลงป่า2-3 วันนี้คงไม่รอดนะลุงนะ
ใช่
ลุงครับก่อนออกป่าเราต้องทำอะไรอีกไหมครับ
ไม่ต้องทำ
โอเคทุกคนก่อนที่จะออกจากป่าที่นี่ ลุงสามแกจะขอทำพิธีอะไรสักอย่างนะครับ
ร้อยแล้ว
โอเคทุกคนเดี๋ยว ผมแล้วก็ลุงสามนะครับจะนำหัวนี่นะครับไปต่อกับ ร่างของ ไอเสือไฟนะครับเพื่อที่ว่า จะฟื้นคืนชีพมันขึ้นมารับใช้เป็นทาสของเรานะครับ โอเคทุกคนไปครับ